สวัสดีครับผมเคนภูมิภูมินะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องบินครับกำลังเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นครับ ไปถ่ายโฆษณามอเตอร์ไซค์ เอส วาย เอฟ ครับ ก็ยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเคนที่ได้มาญี่ปุ่น แล้วก็เป็นครั้งแรกอีกที่ได้ทำงานในญี่ปุ่น ก็อยากจะเก็บภาพไปฝากทุกๆคนนะครับ ก็มาแบบสบายๆชิลๆครับ ก็อยากให้ทุกคนลองติดตามกันดูแล้วเจอกันครับ
ต้องตั้งใจถ่ายนะ แล้วต้องต้องแบบว่าถ่ายจริงเลย
ถ่ายจริง เอาให้มันเป็นระบบโฆษณาเลยแต่ไม่ต้องละเอียดแบบใช้หลาย take มากเราอาจจะ take อ่ะไม่นี่เอาใหม่เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อไว้
ฮีโร่ ตัวสัตว์ประหลาดก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า
ครับมาญี่ปุ่นคราวนี้นะครับ ก็รู้สึกชิลมากๆครับ เพราะว่าอากาศก็เป็นใจให้กับการถ่ายทำของเราครับ ได้ถ่ายกับผู้กำกับที่เป็นคนญี่ปุ่นด้วยตื่นเต้นมากๆเลยครับ
Ready Action!
ผู้กำกับก็จะชอบหนูชอบหนู
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเวลาคุยกับผู้กำกับก็แตะๆกันหน่อยจับจับ
じゃあふたりだけ。じゃあ女性の方。
じゃあこちらでお願いします。
ท่าทางไม่น่าเป็นหัวหน้าได้เลยนะ
いち、に、さん、よん。もうちょっと待って、もう、もう一回できる？
はい。はい。
ได้เลย
その位置を、じゃあ K さん。
โอเค
ใช่
สุดยอดเยี่ยมมากโอ้เปียกเลย
สุดยอดครับตีนหนักมากว่าง่ายๆเคนตีนหนักมาก
เฮ้ย これがいいよ。うん、これがいいよ。うん。そうそうそう。これでこれ止めて。
ให้หยุดมือไว้ตรงนั้นแล้วก็ขึ้นมา
うん。
อ่ะ
ああ、オッケーオッケーオッケー。
เอาเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
ちょ、ちょ、ちょっとやってみましょう。